สวัสดีชมคุณผู้ดีสวัสดีคุณผู้ชมยินดีต้อนรับสู่ Evil Within Part 3 กันแล้วนะครับทุกคน ผมขี้เกียจเก็บ achievement ขี้เกียจเก็บทุกอย่างแล้ว หลังจากที่ผมดูคลิปตัวเองผมก็พบว่า มันค่อนข้างจะ นานมากๆเวลาเราฟาร์มอะไรสักอย่างผมก็กลัวคุณผู้ชมจะเบื่อแต่ว่าคนตัดต่อก็เหนื่อยด้วยผมก็ว่าผมเล่นปกติของผมนะแต่ผมไม่คิดว่าผมจะเล่นแล้วมึนหัวขนาดนี้คือเล่นได้หน้ามึนหัวมากเว้ย ซึ่งมันทำให้ผมคิดว่าผมขนาดคนที่เป็นคนตัดต่อแล้วยังเวียนหัวเองเลย แนวคิดนั้นคลิปนี้มีคลิปพวกนี้เป็นคลิปที่มีคุณภาพโคตรแย่ก็ไม่แนะนำให้ดูแต่อยากดูก็ไม่ได้ห้าม <laughs> part นี้น่าจะเป็นฟาร์มผมจะพยายามฟาร์ม part นี้ให้ได้ครบมากที่สุดนะ แบบว่าคือผมหมายถึงว่าผมจะเก็บเมืองโซนนี้ให้หมดแล้วค่อยไปในเรื่องหลักกันกับเรื่องเราจะไปในเรื่องเสริมก่อน แล้วไปในเรื่องหลัก ฟาร์มก่อน เกมนี้เป็นสนุกที่ฟาร์มเว้ยไม่ใช่เนื้อเรื่องก็ส่วนคุณภาพเสียงก็ผมไม่สามารถจริงๆเพราะว่าผมเคยลองต่อไมค์แล้วมันมองไม่เห็นไมค์ด้วยซ้ำผมค่อนข้างจะไม่เข้าใจ Steam Deck เหมือนกันว่าทำไม ใจเจ้าบูเดซึ ผมไม่รู้ว่า part ที่แล้วผมพูดอะไรไปมากมายนะ <laughs> ผมมานั่งตัดต่อแล้วรู้สึกว่าตัวเองพูดเยอะมากทำเนื้อเรื่องเสริมเนาะ เพราะว่าเราก็เก็บนู่นเก็บนี่ไปเยอะแล้ว จริงๆเราเก็บไม่ครบนะเนี่ยแต่ว่า ผมกะว่าเราจะเก็บรูปปั้นด้วยแต่ว่าชักเริ่มขี้เกียจแล้วสิเรา ไอ้รถคันนี้แม่งโยก แต่ part ที่แล้วมีอะไรวะแหมมันต้องมีอะไรแน่นอนเดี๋ยวค่อยมาเก็บ อันนี้มิ้นแกง อ้าวนึกว่าสมุนไพร ไหนได้มอน ผมว่าเราต้องเพิ่มโอกาสหัวแตกแล้วล่ะผมรู้สึกว่าร่างสามนัดแน่กว่าหัวมันจะแตกโอเคเดี๋ยวผมกล่องโอ๊ะ ไอ้เหี้ย ผี ผีไหนวะ ชิมอยู่นี้ไม่เป็นไรครับทุกคนค่อยๆแค่รีบเดินรีบเดินก็พอ ยังอยู่นาน แค่รีบเดินก็พอ อีผี ผีกุ๊กกุ๊กกู อีเตโนนันตนะ มันมี quest หลักตรงนี้ทุกคนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเราจะเดินอ้อมทำไมวะทำไมเราไม่เดิน กลับทางเดิมวะกล่องตรงนั้นแท้ๆ เราไปเก็บสมุนไพรตรงนู้น เอ้าไม่มีอะไรเลยมาเสียเปล่าโถ ไม่กี่ part ผมจะเล่นเกมนี้จบว่ะปกติผมเล่นประมาณสัก10 ชั่วโมงก็จบ แต่ว่าอันนี้โหมด Survival ไงก็จะมีความยาก มากกว่าเดิม โอ้ มันมีของอีก เนี่ยมีก็จะมีปืน มีมอนไหม เชียร์ใจไหลเลย ไม่ให้กูง่ายๆอีกเอามา ปืนกู เชียร์เลยอีกแล้วอีกแล้วไป Go เลเซอร์เราได้เป็นปืนเลเซอร์ฮะไม่รู้ว่าเพื่ออะไรเหมือนกัน ลองติดเลเซอร์ จิ๊บ แค่นี้มีเลเซอร์ ไม่มี มีแปรให้เราปีผมว่าถ้าภาค Evil Within ทำภาค3มันน่าจะมีขับรถแน่เลยวะซึ่งมันอาจจะไม่ใช่ Survivor Horror ต่อไปแน่เลยเนี่ย กล่องเปล่าโหนกจัง อันนี้ไปได้ไหมไม่ได้ ตรงนี้ก็ไปไม่ได้ใช่ไหม ไปไม่ได้วะกลับทางเดิมครับ ทุกคนได้ยินเสียงกลองหรือเปล่าแม่ผมตีกลองอยู่ผมรู้สึกว่าสายไฟชาวต่างชาติแม่งน้อยดีนะเนี่ย3สายเองของเราแม่งคันเราเปลี่ยนกับคนหมดนี้ ถ้าเราเก็บหมดน่าจะเปลืองไม่ใช่น้อยเราต้องวางแผนให้ดีเอ้า อะไรวะเนี่ยทำไมไม่ ตรงนี้มันมีอีกเดี๋ยวค่อยมาเก็บเดี๋ยวเรามีกระสุนอะไรปะเราไม่มีอะไรเลยโอเคจบแล้ว เรา ไปเปิดไฟก่อนนะมีของให้ดูนี่เป็นโอชิคามโอ เจมนี่รอยใช่ไหมมันชื่ออะไรรอยฉันล็อกเบรนส์ที่ใต้ดิน โอเคไปข้างล่างกันไปแค่นี้อุ้ยสัญญาณใหม่เจม มึงอยู่ไหน มึงต้องไม่เชื่อแน่ๆมีอะไรอยู่ที่นี่ มิสเตอร์พิเจอร์เซ็นเตอร์อยู่ที่นี่ วิศวกรนี่แหละ5ไป5ปะ5 5 6 2 4นี่ระดับวิศวกรแบบผมแก้ไปปัญหาได้โดยง่ายดาย ไอเดีย ผมว่าเราจะจิ้มหลังเราจะจิ้มหลังหรือว่าเราจะอ้อมกลับมาแล้วก็ค่อยเอาอันนี้ปาดดี เฮ้ย ง่ายๆอุ้ยของครับทุกคนเราจะลืมข้างหลังไม่ได้ใช้ลิงก์เฮ้ยได้เวลาเติมละมีแค่นี้อ่ะมีไม่เยอะเลยเนาะ มี เอ๊ะเดี๋ยวเราเก็บของจากอีตัวนั้นยังวะไอตัวนั้นมัน drop อะไร drop น้ำแกงปะ ไม่ ไปเข้ากัน ปุ๊บ เราได้ท่อแป๊บมา8แล้วเฮ้ยมีอะไรให้เราเสือกตรงนี้ดูสิ เท็ดมึงอยู่ไหนหนูอุ้ยนี่หนูจะใช้ประเตียนนายกล้าเข้าที่นี่จริงๆเหรออุ้ยกำลังแทะกันเลยรู้เลย อุอะอุอะได้ Union Security Card ที่ใช้ได้แค่ครั้งเดียวนี่มันอะไรเฮ้ยอุ้ย โอ้ โอ้ ทูเฮล 7 gunpowder 3เอง ไปตรงนี้ตรงนี้ต้องมีของไหน มี100ชิ้นส่วนเป็นคำพาละมีกระสาน report ตรงนี้ต้องมีลูกซองแน่เลยคุณผมรู้สึกมันต้องเป็นลูกซองแน่อ้าวไม่ใช่ว่ะเราได้ลูกซองอ้าวเฮียเราได้ลูกซองแล้วกระสุนระเบิด มีเฮ้ยมีทางไปข้างบนครับอันนี้มันน่าจะเป็นทางไปของเรานะแล้วก็ไปตรงนี้ก่อน ไปห้องนี้กัน ดูบัตรเดี๋ยวนะเมื่อกี้อะไร B 34 B 34 9676 9 ปิ้งปิ้งอุ้ยเยี่ยมไอเกตเว็บพอมีแค่นี้อ่ะโอ้เมดคิดเยี่ยมไม่มีไป ทางเสริมของเรา let's go มีตรงนี้อีกแล้วผมอยากรู้ว่าไอ้ตัวนี้มันจะถอนยังไงวะมันถอนไม่ได้ใช่ไหม แคปเป็ดตัวนี้เฮ้ยตัว stealth ได้ละ stealth ได้ stealth ได้ stealth ได้โอ้มานี่อีก stealth พลาดไอ้เหี้ยมันตื่นแล้วฟื้น ขอขวานแรกหน่อย มีตัวอะไรผมว่ามันต้องมีอีกแน่เลยผมรู้สึกมันยังไม่หมดแค่นี้ไปมันมีอีกเว้ยมีอีกมีอีก มันดูตรงนี้ของนี้ ที่มัน มีกล่องการแอบการแอบแอบเหรอแอบเหรอคิดว่าจะรอดฉันของนี้ก็เหมือนกันคิดว่าจะรอดฉันไหนดูสิมีอะไร กระสุนปึ๊บปึ๊บไปตรงนี้กันโอ้กล่องกล่องราคากล่อง กล่องกล่อง ได้พาร์ทมา5ชิ้นน้อยจัง โจรมากกูทำไมบรรยากาศมันเหมือนผีนี่ผีกูกูมันจะมาวะเฮ้ยไม่คิดไปเอง เพิ่งมาเมื่อกี้เองจะมาอีกแล้วเหรอ ชุด ได้เวลาใช้ระเบิดแล้วทุกคน โอ้เป็นฝูงเป็นฝูง มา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  ทีมาดิ02 นัดทัน อะไร ดูขวานแรกขวานอ้าว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขวานอยู่ไหนวะ ขวานขวาน มานี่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  เยี่ยมลำซ้ำต่อไปเราจะไปหาล็อกเกอร์กีกันครับทุกคนไปอ้าวขวานตรงนี้มีขวานหลายอันนี่เองอุ้ยข้างบนครับต้องมีของดีเต็มภาคที่แล้วอ่ะมันให้เราเนี่ยคิดเรามาตั้งเยอะนะที่ขนาดเราเก็บกระสุนช็อตกันมาแล้วเนี่ยยังเก็บเลยนัดหนึ่งโอ้ยตรงนี้น่าจะใช้สักอันหนึ่งไปข้างหน้ากันใช่ไหมปะข้างหน้ามีข้างหน้าปะ ไปนี่ ผมว่าแสงใน Evil Within สวยสองอ่ะสวยมากกว่าภาคแรกก็จริงๆมันก็ควรจะสวยมากกว่าภาคแรกหรือว่าภาคสอง แต่ผมคิดว่าบางครั้งแสงสะท้อนมันดูเหลื่อมเกินไปอ่ะมันดูมันเกินไปว่ะถามว่ามันก็ชอบขนาดนั้นไหมก็ไม่ผมรู้สึกว่า ผมชอบ texture ภาพในภาคแรกนะอุ้ยกุ๊กกูเชียม โอ้โอ้เย้ยเย้ยเย้ยโอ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 ้ยเฮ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 ้ยระเบิดระเบิดระเบิดเดี๋ยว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 เชี่ยกูจะไปตายตรงนี้ไม่ได้ตายตรงนี้ไม่ได้ตายตรงนี้ไม่ได้หยุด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 มานี่มานี่มาใกล้มาใกล้พร้อมจะ ตายหมดยังน่าจะยังโอ้เก็บแค่ตัวเดียวเอง โอ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยว เอาเอาเอาเดี๋ยวเอ้ยตอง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  โอ้ save เป็นสุดท้ายแล้วเมื่อไหร่ผมเก็บกล่องนั้นหรือเปล่าวะแล้วก็ save หรือเปล่าไอ้เหี้ยกูต้องทำใหม่เหี้ยไม่นะ โอ้เมื่อไหร่มันจะแตกแตกแล้วโอเค ค่อยแก้ปัญหา ไอ้ลุงนั่นตายอ่ะ ยังศูนย์เราเหลือน้อยแล้วต้อง stealth แล้วผมก็พูดไปงั้นแหละเราไม่ได้ stealth หรอก <laughs> ผมเชื่อว่ามันยังอยู่เว้ยมันไม่ตายเยอะหรอกนะแค่นี้มันจะตายได้ยังไงกันพวกนี้มันชอบหลอกลวงผู้บริโภค ปะ ผมแปลกใจนัดแรกพูดอะไรตั้งเยอะวะ <laughs> part นี้แต่ไปกูไม่มีอะไรพูดสงสัยผมเหนื่อย โอ้คิดว่าเนียนเหรอ คิดว่าเนียน เฮ้ยยังไม่ตายอีกเหรอ หมดละเสียงอะไรอู้อาอู้อาวะ ผมที่เสียงอู้หาอู้หาอู้หา นี่แหละที่เราต้องการ มันมีเสียงอ่ะหูห้าหูห้าหูห้าอยู่ไหนวะ ผมรู้แล้วแม่งอยู่ข้างในแน่แน่ ปืน shotgun โอ้อย่ารู้มันเปลืองกระสุน โอ้ดาวโอ้กระสุน sniper ขอบคุณครับน็อตสร้างอะไรดี <laughs> โอ้เออสร้าง
このパーツで壊れたスナイパーライフル直せそうだ。
เรียบร้อยเซบาสเตียนถืออะไรอีกแล้วเซบาสเตียนแม่งถืออากาศบ่อยมากเลย ครับ sniper rifle ได้ sniper rifle กูถามหน่อยมึงผูกอย.จริงป่ะถ้ามึงแบบว่าเขาเรียกว่าไงแบบ sniper แล้วมันประมาณว่า มันจะลำกล้องมันแตกเซบาสเตียนใครรับผิดชอบอ่ะ ครับนี่อันหนึ่งโอเคทีนี้เราจะไป ไหนดี ผมอยากจัดการตัวนั้นนะตัวนั้นมันเอ๊ะแถวนี้มันเยอะป่ะวะใช่มันเยอะอุอาอุอาอุอาเรารีบจัดการแบบอันนี้ดีกว่า รวดเร็วโอ้ยนี่แม่ง โอ้ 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 โอ้ตายแล้วทีเดี๋ยวไปมาเก็บเก็บไปตัวนั้นดีกว่า อย่าไปไม่เห็นกูโอ้ เฮ้ยอย่าไปตายอีกเหรอ อุ้ยอุ้ยตายแล้วตายแล้วอย่าขวนกูอีกรอบนะศูนย์กระสุนกระสุนกระสุน ศูนย์กระสุนกระสุนกระสุน โอ้ย พี่เรา save แล้วสุดที่ไหน โอ้แตกเจ๋งผมเก็บตัวที่คิดว่าง่ายที่สุดก่อนดีกว่าเมื่อกี้เราพลาดตรงที่เราไม่ได้ระวังครั้งนี้เราก็น่าจะพลาดด้วยเหมือนกัน โอ้โหวิ่งไกลจังวะ หลบแบบดิจิตอล อุ้ยนั่นกำลังซะอยู่เลยเยี่ยมเยี่ยมซะต่อไปนะเดี๋ยวเดี๋ยวมีขวานให้เราซะด้วยเจ๋งเหมือนที่เสียงกูกอกูกออ่ะ อุ้ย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  นี่ขวดไปนี่ไปนี่นี่ เฮ้ย มีอะไรอะเดินดิ เดิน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 ดีมาก ไปนู่นไปนู่นไปนู่น นี่ผมเห็นอะไรนะ ล่ำซ้ำ วิ save แล้ว locker key เจ๋งถ้าเราตายที่นี่เราไม่ต้องมาแบบนี้ใหม่แล้ว4ตัวเก็บตรงนี้ก่อนดีกว่าโอ้ กำ อย่าหันมาก็พอมจะเดินปั๊บ โอ้รู้สึกว่าดีที่เราอัพความแบบปะทุอ่ะผมเก็บตัวไหนก่อนดีวะว่าเราเก็บไอ้ตัวที่มันตะกุยตะกุยรถดีไหม ไอ้ตัวนี้ก็น่าสนนะเนี่ยมันมาแล้วมาแล้วตรงนี้ ไม่ชอบแบบหันแบบ360อ่ะเฮ้ยอย่าหันแบบนั้น โอ้ มันก็หันแบบอย่างกับดารา คิดว่ามันเดินแบบเหรอมันหันซะ โอ้ หันซะ เฮ้ยขวาน เจเจเจ๋งผมว่ามันมีอีกแต่มันอยู่ไหนสักที่นี่แหละมีตรงนั้น กินง่ายดื้ออาย ระเบิดขนาดนั้นตายเถอะ อันนี้มันมีของไหมมันมีเฮ้ย มีขยะก็ฟาร์มตรงนี้หมดเลย น่าจะอยากก็กลับมาก็ได้ผมกลับมานอกรอบก็ได้มั้งเราน่าจะเก็บตรงนี้หมดแล้วเราไปตรงนู้นกัน ตรงที่เป็นรถตู้คือตอนเล่น Evil Within ครั้งแรกอะผมหลงบ่อยมากเลยต้องมีตัวอยู่ข้างล่างใช่ไหมใช่ไหมคุณรู้นะ ว่าผมคุยตรงนี้มันจะระเบิดปะอ้าวเฮียไม่ระเบิดอีก นี่ดิมาข้างหลังมาข้างหลัง ระเบิดไม่ทำงานเลยอ่ะ อยู่กะโอ้โห เกือบได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไม่ตาย โหยังไม่ตายอีกเหรอโดนระเบิดขนาดนี้ เปิดกูเบาเบาระเบิดเบาๆมากอ่ะมันโดนเป็นไรเลยอ่ะผมเสียใจ ชึบปวด ปวดอีกแล้ว ตรงนี้มีของไหมตรงนี้มีหมอนไหมนะ มีไหมนะไม่มีหรอกมีขวดอีกแหละขอกระสุนได้ไหม ให้ขวดกูเยอะจังหรือหนังป่าทำไมเสียกระเจียนอู้สำรวจอันนี้บ้านผีสิงตัว ใช่บ้านผีสิง โอ้โห ไปเงียบๆแล้วกัน ไปยังอยาก ไปได้แล้วอัดคลิปอยู่นี่ไงมันนานนะรู้ไหม ไปได้ยังเดี๋ยวเริ่มอยู่นิ่งๆมาราวกับว่าไม่มีใครอยู่ที่นี่ ไปแง้มดู เปิดดูซะหน่อยได้ไหมได้แล้วมั้งยังไม่ได้ เฮ้ย
またあれか。
อ๋อมันรอให้กูเปิดตูนี่เอง รอตั้งนานมาดิเฮ้ยอย่ามาอย่ามามาแล้วเดือดร้อนมีทางเข้าทางเดียว จะมีอะไรของกูวะมีตั้งกี่ตัว1 2 3 4คิดว่านอนอยู่ตรงนี้จะไม่เร็วเหรอ ผีจริงเหรอ เอ้า โอ้ศูนย์ เสียบ โอ้เสียตั้งหลายนัดตายแล้วทำไมคนเอ๊ะท่านอนเซ็กซี่มากเลย ข้างในจะต้องมีของใช่อู้เป็นห้องดีๆซะด้วยมีกาแฟชงให้เราโอเคครับทุกคนงั้น เลือดเราเยอะปะ ยังได้อยู่ยังได้อยู่แต่ ก็มีไซลิงด้วยเก็บไว้ก่อนนี่อะไรเนี่ย Smoke bomb smoke weed every day เอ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  save ก่อน เฮ้ยเราลืมครับกระสุนว่ะเฮ้ยแต่ไม่เป็นไรเรามีกระสุนขุนควันเตล เฮ้ยกระเป๋าอะไรอ่ะลูกซองเปล่าลูกซองแน่เลยไม่ใช่กระสุนกระเป๋าโต อุ้ยดีดับแน่นอนจะเป็นแบบนี้ กระสุนก็น้อย gunpowder ก็น้อยมีอะไรบ้างเนี่ยไม่มี Take down Sword Girl อันนี้เรามีนี่ดีกว่ากุญแจนางฟ้าเปิดกุญแจกันไปหากุญแจนางฟ้ากัน up damage ละกันเอ๊ะจนครับกระสุนสนองสัก15ละกันนี้พอเราไปใช้กุญแจกันเถอะมีกุญแจตั้งเยอะอุ้ยมีกีเจลด้วยทีนี้เราก็จะได้เดิน stealth ได้คล่องๆสีทุกคนกลับมาแล้วนะคะเกตินักสืบ detective อาติอนอต stealth up อ้าว up หมดแล้วนี่หว่าอันนี้ Stealth difficult you quickly close อันนี้เดี๋ยวอันนี้เป็น stealth แบบ stealth แบบว่าแอบตุ๋ยโอเคเดินเบาขึ้นแล้วก็อัพสุขภาพดีกว่าสุขภาพต้องมาก่อน <laughs> อ้าว 7,500 เนี่ยสุขภาพแพงจังเดี๋ยวมากาชาดีกว่าเนี่ยได้น้ำแกงว่าน้ำแกงวันนี้แน่เลย น้ำแกง ป่วย ดวงไม่ดีเลยอัพอะไรมาบ้างเลยวะอ๋ออัพแค่นี้เลือดกับ stamina ไปเราลุย dungeon กันพร้อมลุย อ้าวล็อกต้องมี password อ้าวเรายังไม่พร้อมว่ะต้องมี password เดี๋ยว แล้วต้องไปไหนต่อ เสียงอะไรวะ นี่ รูปปั้น แคบ เพื่อนรักเราอยู่นี่แหละ อุ๊ย save ว่ะ
これは
อุเงะอุเงะ นี่มัน
リリーか。
นี่เป็นไม้มือลิลลี่อย่างนั้นเหรอ
リリ
ลิลลี่
ー、いるのか？
อยู่ไหนอยู่หรือเปล่าป้าป้ามาแล้ว
パパだ。どこに行ったんだ？
เขาอยู่ไหนหน้า แป๊ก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 
リリー、
แป๊กลิลลี่
怖くない。
ไม่เป็นไร
パパだよ。
นี่ป้าป้ามาแล้วป้าป้าเนี่ย ป้าป้าจะยุ่ง
くそ、
กระโสใจเย็นๆเป็นเข้าไปข้างในได้อย่างนี้
よし、
เอ้ย ไปเข้า ปวดเข่าปวดหลังแน่ๆถ้าเป็นผมคงจะปวดทั้งตัว เดินเยอะวิ่งตั้งเยอะมีของไหมไม่มี นี่ไงตุ๊กตาลิลลี่
ここにいたんだ。
ลิลลี่ก็อยู่ที่นี่ โอ้ความทรงจำความทรงจำข้ามได้ไหมข้ามโอ้ลิลลี่
まずい、リリーが危ない。
ถึงอย่าแล้ว
誰かに追われている。
ถึงอันตรายมีของไหมไม่มีมีแค่เงิน ในนี้ไม่มีของอะไร ไม่มีของอะไรเลยโธ่ ตรงนี้มีขวดอ้าวไม่ใช่ขวดอ่ะ
なあ、リリー、どこに逃げたんだ？
ไหนลิลลี่ เธอวิ่งไปไหนโอ้ยปวดหัว โอ้ย มึงรู้ภาพนี้แล้วรู้ไหมว่าเป็นไหนเซบาสเตียน
これは
นี่มันสัญญาณใหม่
新しい信号か。
อุเงะอุเงะ รออยู่ไหนนะรอฉันก่อน หนีได้ไหมแต่มันคือเกม Survival Horror เลยนะ หนีก็ได้แหละ เฮ้ยหายไปไหนวะ โอ้ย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 ผมเกลียดตัวนี้ ผมเกลียดตัวนี้ที่อยู่ในเกมอะ เสียงอะไรวะ
襲われているようだ。
มีเสียงเอ๊ะมีเสียง เราพร้อมไหมอ่ะ <laughs> ถามตัวเองค่ะเราพร้อมหรือเปล่า ตรงนี้มีชายลิงปะไม่ได้ไม่ไปไม่ได้หรอกนี้มีของไหมไม่มีไม่มีอะไรเลยสร้างห้องมาทำไมถ้าไม่มีของ นี่ไปได้ไหมไปได้ทางออกไปนี่ดีกว่า โอ้ตรงนี้แหละกลิ่นมันแรงครับกลิ่นมันแรงมาก มีของไหม เดี๋ยวนะมัน no signal เฮ้ย
なぜこんなところに。
ไอของแบบนี้อยู่ที่นี่ได้ยังไงเนี่ยเฮ้ยไป2 ทุ่มแล้ว Lazada Shopee มันกำลังเซลประตูปิดเองอีกมีมารยาทอีกโอ้ทีวีมีอะไรให้ดู
ファイルナンバー15、
File number
セバスチャン・カステヤノス刑事の面談記録。
12 15 สัมภาษณ์เซบาสเตียนแคตยาโนส
ビーコン精神病院で起きたことについて話してくれませんか？
นักสืบ ด้วยโปรดพูดเกี่ยวกับวันที่คุณไปโรงพยาบาลบีคอนด้วย
もう10 回は話したぞ。
もう一度思い出してみましょう。
これじゃ面談じゃなくて取り調べだ。
โอ้ย
お願いします。
ท่านั่งเขาเท่จังวะ
俺だ。
นั่นเป็นฉันนี่นาฉันเป็นพระเอก MV ในทีวีตั้งแต่เมื่อไหร่สภาพอย่างนี้ผีแน่ๆแล้วกูจะออกยังไงจะออกได้ยังไงแล้วกูจะออกยังไง ใครมาค้นอะไรแถวนี้ทำไมมีไฟล์ของบีคอนด้วย
電話があった。
ปวดหัว
ビーコン精神病院で何かが起きている。突入した。
โอ้ย
ここは病院じゃない。別の。
その記憶は確かですか？
何度聞こうが同じだ。地獄だった。全く別の世界だった。
すべてあの病院で起きたことだと。
だから違うと言ってるだろう。なぜわからない。
ทำไมคุณถึงไม่เข้าใจ
かなりストレスを受けたことはわかります。
ฉันเข้าใจ เอ๊ะ
あの後、無理やりやらされカウンセリング。
ไปไหนต่อไปที่เก้า เฮ้ย ผมไม่กล้าเปิดอะไรเลยอะกลัว อ้าว
夢を見ていたのでしょう。
คุณ
想像の産物。
รู้สึกเหมือนความฝัน
夢じゃない。殺人鬼の精神の中にいたんだ。間違いなく現実だった。
มันไม่ใช่ฝัน
かもしれない。ですが、それにこだわることが何の役に立ちますか。その執着を捨てられれば楽になれるかもしれません。
กิมัสก
ただの精神分析、それとも俺の知らない何かを知っていた。
เออ เลือดซะด้วยหรือน้ำแดงวะไม่ถูกหลักอนามัยเลยโรงพยาบาลนี้ เสียงอะไรปื้อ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 วะจบกระจกนี่อะไรอะแดงอันนี้ทองทางตันปะ Never forget ไม่มีวันลืม Never give up Never give up I cannot keep me here ใช่ปะวะ I หรือ you วะ You cannot keep me here
お前には止められない。
ต้องมี <laughs> ตกใจหน้ามากกว่าสิบเตียนเลย วิเขาจัดวางเก้าอี้ได้สวยมากเลยอะรู้สึกว่ามันเป็นมุม isometric เนี่ยเป็น45 องศาเลยรู้สึกว่ามันสวยมีของไหมแถวนี้ ไม่มีมีแค่นี้ในสไลด์ที่3โอ้ยปวดหัว โอ้ยความทรงจำถาโถมว่าแล้วก็ไปเล่นภาคแรกดีกว่า <laughs> โอ้ยปวดหัวจังเลย
ビーコンだ。
บีคอน
ありえない。
เป็นไปไม่ได้เปิดประตูให้กูด้วยมารยาทดีแถมฟิล์มเป็นแบบว่าเป็นแบบหนังด้วยว่ะนี่ผมก็ชอบแบบนี้นะคลาสสิกผมได้ยินไม่ใช่ดิเขาเห็นว่าเขาบอกว่าเขาด่าเกมภาคแรกกันเยอะเพราะว่ามันเป็นแบบมีช่องสี่เหลี่ยมขั้นสองอัน นี่มันห้องผีอนิมานี่หว่าผีกุ๊กกูเฮ้ยผมอยากเห็นหน้าเซบาสเตียนว่าตอนนี้เขาหนุ่มเปล่าดูได้ปะอ้าวดูไม่ได้ไม่เห็นว่ะ ไม่เห็นว่ะผมรู้สึกว่าผมเซบาสเตียนตอนนี้แม่งเหมือนคนหมอนมากดู หืมกูกู ทำไมมึงต้องเข้าไปเหมือนกับแบบจะจับผีไหมทั้งที่มันก็จับตัวเอง อุ้ย โอ้ยเหี้ย โอ้ ทำไมชอบลากตัวนี้นี่ลากจมน้ำอ่ะเอ้ยตื่นละรอตื่นละ
一体何が起きてる？
ทั้งหมดเป็นแค่ความฝัน มันเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย อุ้ยตายแล้วเจลแดงข้างหน้าทุกคนไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นแต่เราได้เจลแดงครับคุ้มค่า
ただの記憶なのか。
นั่นมันความทรงจำอะไรกันอะ
なんだ？
อะไรเซบาสเตียนคุณโอเคไหม
ビーコン。
ฉันเห็นบีคอน
またあの時。
ฉันไปอยู่ที่นั่นอีกครั้ง มันเป็นไปได้ยังไง
俺にもわからん。
นี่มัน system
だが確かに見たんだ。
Steam ใหม่แล้ว
もう二度とあんな経験はごめんだ。ここにいるだけで最悪だってのに。その上過去の追体験。
จะไม่รู้เหมือนกัน แปลไม่ทัน
送られているのか。
save แล้วผมคิดว่าคงต้องตัด part แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วผมจะไปช้อปปิ้งใน Shopee แล้วเจอกัน part หน้าครับขอบคุณครับ save แหละเดี๋ยวตรงนี้เข้าได้ปะมีของปะต้องมีของดิมีของเพิ่มบ้างมีของเพิ่มบ้างไม่มีว่ะโอ้แต่ผมชอบส่วนตรงนี้อยู่นะเพราะว่าตอนที่พี่เอกเล่นน่ะเราไม่เห็นตรงนี้ เปิดไม่ได้โอเคงั้นตัด part แต่เพียงเท่านี้ครับเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณมากครับ